สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีสุขุสุคนมาพบมาพอกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เก็บเสื้อผ้าจะเดินทางกลับเมืองไทยอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> เก็บบ่ทันแล้วแล้วค่ะ อากาศช่วงนี้อยู่สวิตเซอร์แลนด์กะฝนตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝนจะตกเป็นจั่งซี้บรรยากาศเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีบุตดา สวัสดีพระพุทธเจ้า สวัสดีพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าตอนเช้าๆเนาะค่ะ <laughs> ตอนนี้ตัดออกอยู่ค่ะตอนนี้ ใบนี้เนาะ เดี๋ยวอันจะตัดออก เบิ่งอากาศข้างนอกค่ะพี่น้อง ฝนตกอากาศจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จะเริ่มหนาวแน่แล้วเนาะ มื้อนี้เฮาก็เก็บเสื้อผ้ากันเนาะค่ะ เก็บตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ แต่ก็บ่ทันเมียนของบ่ทันแล้วอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะ ค่ะ สวัสดีค่ะ หน้าตาบ่ทันได้ล้างเนาะค่ะพี่น้อง อันจะมาเว้ามื้อนี้จะมาเว้า <laughs> ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ จากสนามบินซูริกเนาะค่ะพี่น้อง สนามบินซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะ กะ อันก็ซื้อก่อนจะกลับบ้านแค่ว่าอาทิตย์เดียวเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาซื้อก่อนกลับบ้านอ่าแค่ว่าอาทิตย์เดียว เป็นสายการบินไทยแล้วก็บินตรงเนาะค่ะพี่น้อง อ่าสิบเอ็ดชั่วโมงเนาะค่ะสิบเอ็ดชั่วโมง กะพี่น้องก็คือว่าอ่า ซื้อ ตั๋วเครื่องบินสายการบินไทยแอร์เวย์เนาะค่ะเนาะจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์อ่าสนามบินซูริกไปสู่แบงคอกสนามบินสุวรรณภูมินะคะเนาะบินตรงสิบเอ็ดชั่วโมงก็อาจจะมีช้าแน่หรือเร็วแน่แล้วแต่อากาศข้างบนเนาะค่ะเนาะ <laughs> กะอ่า อยู่ในราคาอ่า ห้าร้อยสวิสฟรังเนาะค่ะพี่น้องขาเดียวเนาะค่ะบ่ได้ไปกลับขาเดียวห้าร้อยสวิสฟรังเนาะสวิสฟรังตอนนี้หนึ่งสวิสฟรังก็ประมาณอ่าสามสิบแปดถึงสามสิบเก้าบาทเนาะเงินขึ้นขึ้นลงๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บางที่ก็เกือบฮอดสี่สิบเนาะแล้วแต่เฮาก็คูณไป บัดทีนี้อันก็ซื้ออ่าที่นั่งเพิ่มอีกแปดสิบสวิสฟรังเพราะว่าสำหรับขาเนาะแท้จริงอันบ่ได้มีปัญหาหยังอันนั่งหม้องใดก็ได้แต่ว่าคุณสามีคือว่า นั่งต้องอ่าสำหรับขาเนาะนั่งเป็นคนอ้วนแน่น้อยๆเนาะค่ะก็เลยต้องซื้ออ่าที่นั่งเพิ่มสำหรับที่เฮาย่อนขาสะดวกสบายแล้วก็อ่าบ่มีไผนั่งข้างหน้าเฮาเนาะค่ะกะของอันไปขาเดียวห้าร้อยแปดสิบสวิสฟรังค่ะพี่น้องตอนอ่าตอนนี้เงินไทยก็อยู่หนึ่งฟรังก็อยู่สามสิบแปดถึงสามสิบเก้าเหรียญเนาะก็ลองคูณเบิ่งเนาะว่ามันเท่าใดก็ถือว่าโอเคบ่แพงเนาะค่ะบ่แพงคือช่วงที่ โควิดเนาะช่วงโควิดอ่าค่าอ่าค่าเครื่องบินก็แพงเนาะค่ะเนาะ เก็บของเรียบร้อยมื้ออื่นก็พร้อมเดินทางค่ะพี่น้องพ้อกันอยู่เมืองไทยเร็วๆนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ